ลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าเฮนรี่โรนเนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถยนต์ของเขาเอง ถัดมาอีกสองเดือนก็เกิดเหตุขึ้นอีกที่บ้านของเรต้ากับสมิธเนี่ยก็อยู่ๆนะฮะก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้ทั้งสองเสียชีวิต เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะชื่อโทมัสไวท์นะฮะก็ได้ทำการส่งสายสืบไปในพื้นที่เพื่อสืบหาข้อมูล แต่ก็ไม่ได้เจออะไรมากมายนะฮะเฉลยแล้วกันนะหลานชายของเขาเนี่ยคือสามีของเธอแอบเอายาพิษผสมกับเครื่องดื่มวิสกี้ให้เคย เรื่องราวปริศนาเงื่อนงำที่ซับซ้อนการไขคดีฆาตกรรมขุดคุ้ยด้านมืดในจิตใจของเหล่าฆาตกร Monday Mystery Club Murder They Are สืบเสาะหาฆาตกร อี พี ยี่สิบเก้า คดีลับใต้พรมอเมริกา Killers of the Flower Moon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monday Mystery Club นะฮะ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โค้ชเนมันฟอย พิธีกรผู้บรรยายหลักของ Monday Mystery Club แห่งนี้ Murder They Are วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไปหาคดีมานะฮะ จนได้เจอกับเรื่องนี้นะฮะ Killers of the Flower Moon นะฮะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอเมริกาโดยตรงเลย แต่ช่วงยุคสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไม่ค่อยอยากจะสปอยเยอะ แต่แค่อาจจะบอกว่าถ้าใครฟังเรื่องนี้จบแล้วนะฮะ หรือใครเคยดูมาก่อนเนี่ยสามารถไปดูหนังต่อได้นะฮะ เป็นเรื่องเรื่อง Killers of the Flower Moon เลย นำแสดงโดย Leonardo DiCaprio ผู้กำกับนี่มีชื่อเสียงมาก เป็น มาร์ติน สกอร์เซซี ก็ต้องบอกว่า อ๋อ จริงๆมีนวนิยายด้วยนะฮะ นวนิยายนี่ผมยังไม่เคยอ่าน แต่ว่าก็น่าสนใจอยู่ เหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่ชวนให้สลดหดหู่อย่างยิ่งนะฮะ เกิดขึ้นจริงกับชาวอินเดียแดงนะครับ เป็นชาว คือ คือถ้าในภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่า Osage Indian นะฮะ ก็คือจะเป็นชาวอินเดียแดงเผ่าโอเซจ มันเกิดขึ้นในรัฐโอคลาโฮมานะฮะ ในช่วงปีทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อันเกิดมาจากความโลภของผู้มาเยือนที่เรียกตัวเองว่าคนผิวขาว ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าในสมัยก่อนเนี่ยช่วงอเมริกาอะไรพวกนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงที่จะมีเรื่องของการเหยียดสีผิวเนาะ แต่ว่าการเหยียดสีผิวเนี่ยไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องสีผิวอย่างเดียว คือจริงๆเป็นการเหยียดเชื้อชาติไปด้วยในตัว ทั้งสีผิวทั้งเชื้อชาติอะไรต่างๆ คนผิวขาวชาวอเมริกาเนี่ยก็มักจะแบบว่ามองว่าตัวเองสูงส่งกว่าในช่วงนั้น แต่เป็นคนมีอำนาจ เขาคือคนกลุ่มใหญ่ในอเมริกา ก็จะมองคนชาวผิวสี คนชาวแบบสีน้ำผึ้งอะไรเงี้ย คนที่เป็นชาวอินเดียแดงอะไรต่างๆนานา ก็จะมองว่าแบบต่ำต้อยกว่าเรื่องราวในครั้งนี้นะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องหนึ่งเลยที่ถูกซุกเอาไว้ใต้พรมของอเมริกา ไม่อยากให้ใครรู้ขนาดนั้น เกิดจากความโลภและความกระหายในเงินทอง อยากจะครอบครองสิ่งอันมีค่าไว้เพียงผู้เดียว
ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Monday Mystery Club นะครับ แล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษจากใจจริงนะครับสำหรับคนที่กด Super Thanks มาให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ
จากเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเ
เก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ คาดการณ์ว่ามีชาวอินเดียแดงนะฮะที่เสียชีวิตนะฮะไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตในรูปแบบต่างๆ จนแทบไม่อยากจะจินตนาการความคิดของฆาตกรได้เลย และนี่นะฮะคือเรื่องจริงที่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Killers of the Flower Moon คดีฆาตกรรมเมื่อดอกไม้ร่วงโรยในคืนพระจันทร์เต็มดวง ผมขอพูดถึงชาวอินเดียแดงก่อน ชาวอินเดียแดงเนี่ยเป็นชนพื้นเมืองของทางอเมริกา ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยในพื้นเมืองของอเมริกาใหญ่มากเนาะ เขาจะมีชาวอินเดียแดงอยู่หลายกลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะเรียกตัวเองแตกต่างกัน วันนี้เราจะมาโฟกัสของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าโอเซจ ผมขอเรียกคนคนกลุ่มนี้แล้วกันว่าชาวโอเซจ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ชาวโอเซจเนี่ยถูกบังคับนะ ถูกขับไล่ออกจากพื้นที่เดิมที่อยู่ในรัฐแคนซัสนะฮะ โดยกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าคนขาว คนขาวเนี่ยก็คือไล่ให้มาอยู่ในพื้นที่ราบว่างเปล่าที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ไร้ซึ่งความหวังนะ ก็คือแบบตั้งใจกลั่นแกล้งเลย แต่ว่าเป็นบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐโอคลาโฮมานะฮะ แต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่ชาวโอเซจเนี่ยมีกองทุนเป็นของพวกเขาเอง เขาก็เลยได้แบบใช้เงินเนี่ยซื้อพื้นที่บริเวณนี้นะฮะมาจากรัฐบาลกลางอเมริกา เป็นพื้นที่กว่า หกพัน ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่ออกอย่างเท่าๆกันสำหรับชาวโอเซจทุกๆคน แต่ก็หารู้ไม่นะฮะว่ามีบางสิ่งรอพวกเขาอยู่วันหนึ่งนะฮะชาวโอเซจเนี่ยได้พบว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันดิบที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็มีแหล่งถ่านหินด้วย ก็ของเหล่านี้นะฮะเป็นสิ่งที่ต้องการของอุตสาหกรรมเป็นอย่างมากในยุคนั้น ดังนั้นเนี่ยชาวโอเซจก็เลยเริ่มปล่อยพื้นที่นะฮะให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาสร้างขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็เหมืองถ่านหินในพื้นที่ของตน ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะเป็นไปได้สวยนะสำหรับชาวโอเซจ แต่หารู้ไหมว่ากำลังจะมีภัยเนี่ยคืบคลานเข้ามาเมื่อเวลาเราได้อะไรที่ดีเข้ามาเนี่ยก็มักจะมีอะไรที่ร้ายๆแฝงเข้ามาด้วยเสมอ ที่จะทำให้พื้นที่แห่งนี้นะฮะตกอยู่ในยุคสมัยแห่งความหวาดกลัว เมื่อข่าวความมั่งคั่งของชาวโอเซจเริ่มแพร่กระจายออกไป ก็มีการออกข่าวว่าชาวโอเซจเนี่ยคนนี้นั่งรถหรูหราราคาแพงมาก พร้อมกับคนขับรถค่ารับใช้ที่เป็นคนผิวขาวแล้วก็คนผิวสี มีการแต่งตัวที่เลิศหรูอลังการ สิ่งเหล่านี้นะฮะสร้างความไม่พอใจรวมถึงความอิจฉาให้กับคนที่ขับไล่พวกเขาออกมา เพราะว่าพวกที่ไล่เนี่ยต้องไปอยู่ในพื้นที่ที่รกร้างกว่าแทน ด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นนี้นะก็เลยทำให้เกิดทัศนคติที่ว่าชาวโอเซจเนี่ยควรใช้เงินให้ฉลาดกว่านี้นำไปสู่ความคิดที่ว่าเงินเหล่านี้นะฮะต้องได้รับการคุ้มครอง แล้วก็ตรวจสอบจากผู้ที่มีความสามารถและมีความรู้ทางด้านการเงิน ความบิดเบี้ยวในทัศนคติของผู้ที่มีอำนาจทางด้านกฎหมายเหล่านี้นะฮะก็เลยนำไปสู่การคิดนโยบายแล้วก็กฎหมายต่างๆนานานะฮะมาควบคุมมาคุ้มครองเม็ดเงินเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดให้ชาวโอเซจเป็นผู้เยาว์และไร้ซึ่งความสามารถนะฮะ ซึ่งแต่งตั้งให้คนขาวเนี่ยมาเป็นผู้ดูแลทางการเงินแทน แล้วก็มีสิทธิ์ในการใช้ที่ดินของชาวโอเซจด้วย รวมถึงการเรียกค่าบริการที่สูงเกินจริงนะฮะแม้จะไม่ได้ควบคุมการเงินและทำหน้าที่อะไรก็ตาม ทั้งหมดนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องที่แย่สำหรับชาว ชนพื้นเมืองอยู่แล้วนะฮะแต่ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ผมขอเล่าโฟกัสในมุมของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เป็นชาวโอเซจนะฮะที่ชื่อครอบครัวบราวน์เป็นเรื่องราวที่ถูกตีแผ่มากที่สุดจากบรรดาฆาตกรรมอื่นๆในแต่ละพื้นที่ของ ฆาตกรรมโซนนี้แล้วกัน เรื่องราวของครอบครัวบราวน์เนี่ยต้องบอกว่าครอบครัวบราวน์มีพี่น้องอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนได้แก่แอนนา มินนี่ เรตา และมอลลี่มีทั้งหมดสี่คนนะ ทั้งสี่คนเนี่ยใช้ชีวิตบนความมั่งคั่งมาโดยตลอดมีบ้านหลังใหญ่มีรถหลายคันรวมถึงคนขับรถและก็คนรับใช้ สองในสี่นะฮะของพี่น้องเนี่ยแต่งงานแล้วนั่นก็คือ มินนี่กับมอลลี่แต่งงานกับคนขาวที่ย้ายเข้ามาในพื้นที่นะเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองการเงินที่รัฐบาลแต่งตั้งมาเรื่องราวก็ดูเหมือนจะปกตินะฮะจนกระทั่งคนในตระกูลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนี้เริ่มเสียชีวิตไปทีละคนทีละคนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับมินนี่ได้ได้เสียชีวิตจากอาการป่วยอย่างปริศนาทำให้ผู้ที่เป็นสามีอย่างบิลสมิธเนี่ยหันมาแต่งงานกับเรตาแทนคือบิลสมิธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนขาวที่เข้ามาคุ้มครองทางการเงินเนาะแล้วก็แต่งงานกับมินนี่พอมินนี่ตายก็ย้ายไปแต่งงานกับเรตาซึ่งเป็นพี่น้องกันเนี่ยแหละ สองปีถัดมาพี่สาวคนโตนะฮะชื่อแอนนาแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอย่างชาวไวท์ฮอร์นนะถูกพบเป็นศพซึ่งตัวศพเนี่ยถูกว่าถูกพบว่าโดน ปืนเนี่ยยิงเข้าที่ด้านหลังของศีรษะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าเฮนรี่โรนเนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถยนต์ของเขาเอง ถัดมาอีกสองเดือนก็เกิดเหตุขึ้นอีกที่บ้านของเรต้ากับสมิธเนี่ยก็อยู่ๆนะฮะก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้ทั้งสองเสียชีวิต ทำให้ตอนนี้ตระกูลบราวน์เนี่ยจะเหลือแค่ตัวมอลลี่คนเดียวเท่านั้นนะฮะมอลลี่เนี่ยก่อนหน้านี้ได้แต่งงานกับ เออร์เนสต์เบิร์กฮาร์ตนะฮะก็กลายเป็นสามีของเธอเนื่องจากมรดกที่ตกทอดกันมาของพื้นที่นะฮะที่มีขุมทรัพย์อยู่ด้านล่างนี้เองก็ทำให้มีคนเนี่ยหวังอยากจะเข้ามากอบโกยอยู่แล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับตระกูลของมอลลี่ก็ชัดเจนว่ามีใครบางคนนะพยายามจะทำให้มรดกทั้งหมดเนี่ยตกมาอยู่ที่มอลลี่แล้วก็คิดจะฮุบมันไปในที่สุดแน่นอน มีคนหลายฝ่ายนะที่พยายามจะปกปิดข่าวเรื่องนี้นะฮะคือเนื่องจากความโลภที่ล้นออกมาจากใจของพวกเขาเอง เรื่องร้ายๆนี่ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ตระกูลบราวน์นะฮะยังมีกรณีของคนที่นำข่าวฆาตกรรมเนี่ยแบบอยากจะไปบอกเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะแล้วก็จบชีวิตด้วยการถูกแทง มีนักสืบท้องถิ่นคนหนึ่งนะพยายามแอบสืบเรื่องนี้อยู่แล้วก็หลังจากที่เขาได้หลักฐานมากพอนะเขาก็พยายามที่จะเดินทางไปหาในอำเภอด้วยรถไฟแต่กลับถูกฆาตกรรมซะก่อนร่างของเขาเนี่ยนอนเปลือยอยู่ที่ข้างรางรถไฟ กระเป๋าเอกสารเนี่ยถูกงัดออกไม่เหลือหลักฐานอะไรเลยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่าวิลเลียมเคเฮลวิลเลียมเคเฮลเนี่ยเป็นคนที่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์อยู่แถวๆนี้มาก่อนเรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ผู้คนเนี่ยยกย่องว่าเขาเป็นราชาของที่นี่เนื่องจากความร่ำรวยของเขาแต่ใครจะรู้นะว่าเบื้องหลังความร่ำรวยของเขาเนี่ยคือการเอาเปรียบคนอื่นการโกหกการหลอกลวงเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการมาไว้ในครอบครองชาวโอเซจในพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยจะไว้ใจเฮลสักเท่าไหร่เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะว่าตัวเฮลเนี่ยมีอำนาจเหนือตำรวจและเจ้าหน้าที่รัฐเขามีหลานชายอยู่คนหนึ่งเดาออกไหมฮะให้เดาเล่นๆว่าหลานชายของเขาคือใคร เฉลยแล้วกันนะ หลานชายของเขาเนี่ยคือเออร์เนสต์ เบิร์กฮาร์ตนะฮะคนที่เป็นสามีของมอลลี่อยู่ในปัจจุบัน เรามาถึงตรงนี้เนี่ยพอจะเดาเรื่องกันได้ไม่ยากแล้วว่าผู้เป็นลุงเนี่ยสามารถควบคุมหลานของตนเนี่ยได้อย่างเบ็ดเสร็จ แล้วก็สั่งการให้เขาเนี่ยเข้าเข้าไปใกล้ชิดกับตระกูลบราวน์โดยเริ่มจากการเป็นคนขับรถพยายามเข้าใกล้มอลลี่ในช่วงเวลาที่เธอป่วย ที่มอลลี่เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็พยายามดูแลเธอจนกระทั่งได้หัวใจของเธอมาครอบครอง มอลลี่เนี่ยรักเออร์เนสต์มากนะฮะจนไม่สามารถสังเกตความผิดปกติอะไรได้เลย จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า สภาพื้นเมืองโอเซจเนี่ยต้องหันไปพึ่งรัฐบาลกลางนะฮะเพื่อให้เข้ามาช่วยไขคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกิดขึ้นเพราะมันมีเยอะมากเหลือเกินไม่ใช่แค่ครอบครัวของมอลลี่อย่างเดียว สำนักงานสอบสวนซึ่งในปัจจุบันนี้รู้จักกันในชื่อว่า เอฟ บี ไอ หรือสำนักงานสอบสวนกลางก็ได้ตอบรับคำขอนั้นนะฮะแล้วก็เริ่มเข้ามาสอบสวนในพื้นที่ด้วยวิธีการแฝงตัว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะชื่อโทมัสไวท์นะฮะก็ได้ทำการส่งสายสืบไปในพื้นที่เพื่อสืบหาข้อมูล แต่ก็ไม่ได้เจออะไรมากมายนะฮะแต่แล้วก็มีจุดที่ทำให้คดีพลิกเนี่ยวันหนึ่ง เอฟ บี ไอ ได้ข่าวว่ามอลลี่ได้สารภาพบาปกับบาทหลวง ก็สงสัยนะฮะว่าสามีของเธอแอบเอายาพิษผสมกับเครื่องดื่มวิสกี้ให้เคยให้เธอกินอยู่ทุกวัน ด้วยข้อมูลนี้นะทำให้ เอฟ บี ไอ ได้สืบข้อมูลต่อ แล้วก็ได้เจอของต้นตอของหลายๆคดีในพื้นที่นี้ แล้วก็หลักฐานได้ชี้มาที่วิลเลียมเคเฮลก็เลยกลายเป็นปิดตำนานชายผู้อยู่เบื้องหลังฆาตกรรมอันแสนโหดร้ายที่ไม่ได้มีกับแค่ตระกูลบราวน์แต่มันเกิดกับ ทั้งแทบทั้งชนเผ่าโอเซจเลย ในวันที่ขึ้นศาลนะเฮลได้ให้คำให้การแล้วก็มีคำสารภาพที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอึ้งเขาบอกนะฮะว่าทุกอย่างที่มันมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าชาวโอเซจเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันปิดบังนะฮะปกปิดอย่างแบบตั้งใจเลย ไม่ว่าจะเป็นสัปเหร่อที่ช่วยปกปิดร่องรอย ทนายความนักธุรกิจเพื่อนบ้านที่ปิดปากเงียบรวมไปถึงเออร์เนสนะฮะที่ถูกจับในข้อหาสมรู้ร่วมคิดหลังฆ่าหลังสังหารพี่สาวน้องสาวแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับมอลลี่ภรรยาผู้ใจสลายของตัวเขาเอง รวมถึงพยายามวางยาพิษมอลลี่นะให้ตายอย่างช้าๆมาโดยตลอดโดยวิธีการอ้างว่าเป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยหารู้ไม่นะครับว่าอาของเขาก็ตั้งใจจะเก็บเขาเองหลังจากที่มรดกเนี่ยไหลเข้ามาสู่ตัวเขาเพียงคนเดียวแล้วแล้วก็ถ้าคุณอาเขาฆ่าตัวเขาตายก็กลายเป็นว่ามรดกอยู่ที่คุณอาคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดนะวิลเลียมเคเฮลเนี่ยถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่ก็ได้รับการปล่อยตัวนะฮะให้มีการควบคุมคุมประพฤตินะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด คือติดคุกอยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองแต่ก็ได้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ด้วยวัย แปดสิบเจ็ด ปี ในขณะที่มอลลี่นะฮะก็หย่าร้างกับเออร์เนสนะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็แต่งงานใหม่อยู่กับสามีคนเนี้ยจนเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือเสียชีวิตก่อนที่ตัวเฮลเนี่ยจะถูกปล่อยตัวประมาณ สิบ ปี ปีที่มอลลี่ตายเนี่ยก็เป็นปีเดียวกับปีที่เออร์เนสได้รับการปล่อยตัวออกมาพอดี ส่วนคดีฆาตกรรมชาวโอเซจก็ได้เป็นหนึ่งในคดีที่สำคัญที่สุดของ เอฟ บี ไอ ในยุคแรกๆนะฮะที่ก่อตั้งแรกๆเลย โดยที่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดมากมายอะไรกับคดีของคดีนี้นะฮะแต่จริงๆผู้อยู่เบื้องหลังอย่างเฮลสารภาพไปแล้วก็เลยไม่ได้แบบไม่ค่อยได้มีการสืบคดีอะไรต่ออีกเยอะขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ยังมีคดีฆาตกรรมชาวโอเซจที่อยู่ในรูปแบบนี้อีกจำนวนมากที่ยังไม่ถูกคลี่คลายแล้วก็ยังไม่ได้ถูกสืบสวนต่อ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากที่ เอฟ บี ไอ เนี่ยจัดการเรื่องนี้จบทำให้เฮลเข้าคุกได้ ทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ออกกฎหมายนะห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่ใช่ชาวโอเซจเป็นผู้สืบทอดสิทธิ์ในการได้รับส่วนแบ่ง ที่กำเนิดจากธุรกิจน้ำมันของชาวโอเซจหรือชาวพื้นเมืองที่มีเชื้อสายพื้นเมืองอเมริกันอื่นๆด้วย และในปี สองพันสิบเอ็ด ทางรัฐบาลสหรัฐก็ได้มอบเงินจำนวน สามร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นทรัพย์สินของชาวโอเซจให้กับชนพื้นเมืองกลุ่มนี้ และส่งเสริมการจัดการทรัพย์สินของชาวโอเซจให้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะฮะ ก็ยังมีทรัพย์สินกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในมือของผู้ที่ไม่ได้สืบสายเลือดชาวโอเซจอยู่ ก็เรียกได้ว่าเกือบๆ แปดสิบ ปีนะที่รัฐบาลกลางเนี่ยกว่าจะหันมาชดเชย สิ่งของสิ่งต่างๆที่ควรจะต้องเป็นของชาวโอเซจคืนให้ตัวเขาเอง ต้องบอกนะฮะว่าเคยมีคนคำนวณนะฮะจำนวนผู้เสียชีวิตที่อยู่ในช่วงยุคสมัยแห่งความสิ้นหวังของชาวโอเซจก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยว่ามีผู้ถูกฆาตกรรมไปมากกว่า หกสิบ ราย แต่ถ้านับจำนวนผู้เสียชีวิตมายาวจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยก็ไม่ได้มีคนทำแบบนี้แค่เฮลคนเดียว ก็ยังมีคนอื่นอีกก็รวมๆแล้วเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อย รายเลย คือลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะฮะ คือชาวโอเซจที่เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นเจ้าของมรดกอยู่เนี่ย ให้คนขาวเนี่ยมาแต่งงานกับชาวโอเซจ พอแต่งงานกันเสร็จปุ๊บชาวโอเซจเสียชีวิต มรดกและสิทธิ์เนี่ยก็ สิทธิ์ทางที่ดินอะไรต่างๆเนาะก็จะถูกโอนตามกฎหมายไปยังคนขาวที่ใกล้ชิด และเมื่อเป็นเช่นนี้นะฮะชาวโอเซจเนี่ยก็มีแต่ความเลวร้ายกับเลวร้ายทั้งนั้นเลย คือจะสู้ก็ตายแล้วก็เสียสมบัติ คือถ้าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ก็ตายแล้วก็เสียสมบัติอยู่ดี ในสมัยนั้นนะพวกเขาเนี่ยทำได้แค่ห้อยไฟไว้รอบๆบ้านให้สว่างที่สุดในตอนกลางคืน แล้วก็มีกฎนะฮะว่าห้ามออกนอกบ้านหลังฟ้ามืด ล็อกบ้านให้หนาแน่น บางคนเนี่ยถึงกับยอมย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ที่จะตายในอาณาเขตที่กฎหมายไม่มีผลบังคับใช้ หรือว่าดินแดนที่เรียกว่า Outlaw แห่งนี้ จบไปแล้วนะครับกับคดีฆาตกรรมที่อเมริกาเนี่ยต้องซุกไว้ใต้พรมนะฮะสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะไปหาเรื่องเต็มๆหรือแบบว่าดูตัวหนังเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะฮะ Killers of the Flower Moon นะฮะเป็นหนังออสการ์นะครับกำกับโดยมาร์ติน สกอร์เซซีเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับประมาณนี้ครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความอิจฉาความโลภแล้วก็ทำให้ต้องไปพรากชีวิตของผู้อื่นซึ่งก็คงไม่ได้มีคนร้ายเพียงแค่คนเดียวแต่ว่าหนึ่งในคนร้ายที่จับได้เนี่ยก็พรากชีวิตไปเกือบหกสิบคนแล้วนะฮะหกสิบกว่ารายแต่ยังมีคนอื่นๆรวมๆกันอีกแล้วก็มีลูกหลงลำลามกันไปเรื่อยๆรวมๆนั้นร้อยกว่ารายนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะฟังคดีแนวแบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แอบไปดูหลังบ้านมาแล้วแบบหลังบ้านอ่ะคนที่ดูในคลิปก่อนๆอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ยังแบบไม่ได้กด Subscribe เรานะฮะเป็นคนอื่นๆที่ผ่านมาผ่านไปตลอดเลย ก็อยากให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กับคลิปเรา แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ บอกเราก็ได้ว่าอยากจะฟังคดีคดีไหนอีกนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นคดีอะไรก็รอฟังกัน นอกเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อสานต่อความรักความโหยหาในคดีฆาตกรรม ผมมันฟอย ขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe Follow ช่องนี้เอาไว้หน่อยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้ากับ Monday Mystery Club สำหรับวันนี้ May the Mystery be with you สวัสดีครับ